นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Last of Us ซีรีส์ที่สร้างมาจากเกมชื่อดัง เมื่อเชื้อรามรณะ มันระบาดไปทั่วโลก จึงทำให้ผู้คนที่ติดเชื้อเกิดบ้าคลั่ง ไล่กินคนคล้ายกับซอมบี้ ส่วนผู้ที่ยังมีชีวิตรอด ต่างก็พยายามหาทางหยุดยั้งพร้อมกับต่อสู้กับเชื้อมรณะนี้ต่อไป ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังที่พระเอกกับเทสรีบที่พาเอลลี่ไปส่งให้กับกลุ่มของฝ่ายแต่ทว่าระหว่างทางที่พวกเขามุ่งหน้าไปนั้น เธอกลับถูกซอมบี้เชื้อรากัด จนท้ายที่สุดแล้ว เธอก็ต้องตัดสินใจที่จบชีวิตของตัวเอง เพื่อให้พระเอกนั้นได้มีโอกาสกอบกู้โลกนี้ต่อไป เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 3 หลังจากการตายของเทส ทางด้านพระเอกเขาก็รีบพาทางด้านเอลลี่ออกเดินเท้าเดินทางมาไกลมากกว่า10 ไมล์ทางตะวันตกของบอสตัน และพวกเขาก็มาหยุดพักตรงบริเวณป่าที่อยู่ริมธารน้ำซึ่งระหว่างนี้เอลลี่เธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่าคุณจะมาโกรธฉันมันก็ไม่ถูกนะฉันก็ไม่เคยบังคับให้คุณหรือเทสพาฉันมาส่งหรือทำตามแผนบ้าๆนี้และเหตุผลที่คุณทำนั้นนั่นก็เป็นเพราะคุณก็ต้องการแบตเตอรี่รถยนต์หรืออะไรก็ช่างที่คุณก็คิดว่ามันมีประโยชน์มากกว่าตัวของฉันเพราะอย่างนั้นก็อย่ามาโทษกันว่ามันก็เป็นเพราะฉันจึงทำให้เทสเธอต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้ และหลังที่พวกเขาออกเดินเท้ากันต่อเอลลี่เธอก็เลยพยายามพูดถามชวนพระเอกคุยไม่ยอมหยุดและระหว่างทางทางด้านพระเอกเขาก็แวะมาที่ฟาร์มร้างที่ชื่อว่าคัมเบอร์แลนด์เพื่อแวะมาเอาของที่ซ่อนเอาไว้และพอเข้ามาที่ด้านในเอลลี่เธอก็รีบเดินเข้ามาสำรวจก่อนที่เธอจะเจอกับประตูเหล็กลับที่สามารถมุดลงไปที่ด้านล่างได้และของมีค่าชิ้นแรกที่เอลลี่เจอนั่นก็คือผ้าอนามัยแบบมีปีกนุ่มสบายตลอดคืนก่อนที่เธอนั้นจะเจอกับซอมบี้ตัวหนึ่งที่ถูกกองหินทับเอาไว้และพอเห็นแบบนี้เธอก็เลยตัดสินใจใช้มีดค่อยๆกรีดที่ผิวหน้าของซอมบี้ตัวนี้เพื่อดูเชื้อราที่อยู่ด้านในตัวของมัน ก่อนที่เธอนั้นจะจัดการปิดจ็อบมันและหลังที่พวกทั้งคู่ออกจากฟาร์มร้างมาแล้วพวกเขาก็เดินพูดคุยกันต่อซึ่งทางด้านเอลลี่เธอก็พูดถามกับพระเอกไปว่าก่อนที่โลกมันจะล่มสลายคุณก็ยังจำมันได้ไหมและมันเกิดขึ้นในวันเดียวเลยอย่างนั้นหรอเพราะตอนที่เอลลี่เกิดนั้นโลกมันก็ได้ล่มสลายอย่างที่เธอเห็นไปซะแล้วเธอจึงไม่เคยได้มีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินหรือได้กินอาหารในภัตตาคารสุดหรูเหมือนกับเด็กๆคนอื่นในโลกเก่าจึงทำให้พระเอกเขาก็เลยพูดเล่ากับเอลลี่ฟังว่าเหตุการณ์ในตอนนั้น มันก็มีบางส่วนที่มันปนเปื้อนเข้าไปในอาหารและเชื้อคอร์ดิเซปมันก็คงกลายพันธุ์มันก็เลยปนเปื้อนเข้าไปในอาหารบางยี่ห้อที่ขายส่งออกไปทั่วโลกเช่นขนมปังซีเรียลหรือพวกแป้งแพนเค้กและถ้าหากกินอาหารพวกนั้นเข้าไปในปริมาณมากพอคนพวกนั้นเขาก็จะเริ่มป่วยและเพียงเวลาไม่นานคนพวกนั้นก็จะเริ่มลุกขึ้นมากัดกินคนอื่นและคืนแรกที่เกิดเรื่องบ้าๆทั้งหมดนี้นั่นก็คือคืนวันศุกร์ที่ 26 กันยายนในปี 2003 และพอวันจันทร์ถัดมาโลกทั้งใบมันก็เละเทะตุ้มเป๊ะมีสภาพไม่ต่างกับที่เธอเห็นในตอนนี้และพอพวกเขาทั้งคู่เดินไปตามทางเนื่องจากมันก็มีเส้นทางหนึ่งที่พระเอกเขาก็พูดบอกกับเอลลี่เอาไว้ว่ามันก็มีบางอย่างที่เธอนั้นก็ไม่ควรเห็น ซึ่งพอได้ยินแบบนี้มันก็ยิ่งกระตุ้นให้สาวจอมแสบอย่างทางด้านเอลลี่เธอก็ยิ่งอยากดูแบบคูณ10กะโหลกและพอเธอเห็นกองโครงกระดูกนับร้อยชีวิตพระเอกเขาก็เลยพูดเล่าให้กับเธอฟังว่า1 สัปดาห์หลังจากที่เชื้อราระบาดพวกทหารก็ได้อพยพขนจากชนบทโดยหลอกให้พวกเขาทุกคนนั้นว่าจะพาไปส่งยังเขตกักกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทุกคนก็มาจบชีวิตลงที่นี่และภาพก็ตัดมาที่อดีตของชายที่ชื่อว่าบิล วันที่ 30 กันยาปี 2003 ซึ่งหลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อรามรณะพวกทหารก็ค่อยๆทยอยยึดพื้นที่พร้อมกับรับชาวบ้านทุกคนเพื่อพาย้ายไปส่งยังเขตกักกัน ซึ่งในช่วงเวลานั้นเองทางด้านบิลเขาก็ใช้โอกาสนี้หนีลงไปอยู่ที่ห้องบังเกอร์ชั้นใต้ดินของบ้านของตัวเองและหลังที่พวกทหารย้ายทุกคนออกไปจากเมืองเมืองนี้เรียบร้อยแล้วบิลเขาก็รีบกลับขึ้นมาที่ด้านบนและในเมื่อเขาก็อยู่คนเดียวในเมืองแห่งนี้เขาก็เลยเลือกที่ช็อปทุกอย่างที่ตัวเขานั้นอยากจะได้ก่อนที่เขานั้นจะขนน้ำมันขึ้นมาเต็มหลังรถเพื่อเอามันมาเพื่อเติมเชื้อเพลิงกับเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่ ที่อยู่ในสวนหน้าบ้านของเขาและหลังจากนั้นเขาก็เลือกที่เรียนรู้และใช้ชีวิตตามลำพังทั้งการเลี้ยงไก่ไข่และการปลูกพืชผักแถมกิจวัตรประจำวันของบิลนั้นนั่นก็คือการนั่งดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาติดเอาไว้รอบบ้านแถมบิลเขาก็ยังทำกับดักเอาไว้กระจายเอาไว้ตามจุดต่างๆเพื่อดูว่าถ้าหากมีผู้ที่ติดเชื้อเดินผ่านเข้ามาในพื้นที่ของเขาแล้วล่ะก็มันก็จะระเบิดเละตุ้มเป๊ะและหลังที่เวลาผ่านไป4 ปีเร็วเหมือนกับโกหก ตอนนี้บิลเขาก็กลายเป็นนักขนของมือทองที่ไล่ขับรถกวาดของมีค่าทุกอย่างที่ตัวเขานั้นก็อยากจะได้ ก่อนที่วันนี้เองมันก็จะมีใครบางคนที่ตกลงมาในหลุมกับดักของเขาและทันทีที่บิลเจอกับชายคนนี้ เขาก็เลยพูดบอกกับบิลไปว่าตัวเขานั้นก็มาจากเขตกักกันที่บัลติมอร์และเขาก็อยากเดินทางไปที่บอสตันต่อแต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็กลับมาตกในหลุมที่คุณนั้นขุดสร้างเอาไว้ และพอทางด้านบิลเขาใช้เครื่องตรวจหาเชื้อไวรัสที่เขานั้นได้มาทำการตรวจหาเชื้อว่าชายคนนี้เขาก็ติดเชื้อรามรณะหรือเปล่า และหลังที่พบว่าเคลียร์แล้วชายคนนี้เขาก็เลยพูดแนะนำตัวให้กับทางด้านบิลได้รู้จักว่าตัวเขานั้นก็ชื่อว่าแฟรงค์ซึ่งแฟรงค์เขาก็เลยพูดบอกกับบิลไปว่าตัวเขานั้นก็ไม่ได้กินอะไรมามากกว่า2วันแล้วจึงทำให้บิลก็ตัดสินใจที่ให้แฟรงค์นั้นเข้ามาพักที่ด้านในบ้านเพื่อมาล้างเนื้อล้างตัวพร้อมกับให้ชุดของเขากับทางด้านแฟรงค์ใส่ก่อนที่เย็นวันนี้เขาก็จะทำมื้อเย็นที่มันก็เป็นสเต็กกระต่ายให้กับทางด้านแฟรงค์กินพร้อมกับเปิดไวน์ให้แฟรงค์ดื่มด่ำและเนื่องจากตลอดหลายปีที่ผ่านมาบิลเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังหลังจากที่โลกนั้นล่มสลายเขาก็เลยไม่ค่อยคุ้นชินและหลังจากมื้อเย็นวันนี้ พอทางด้านแฟรงค์เขาเห็นเครื่องเล่นเปียโนเขาก็เลยตัดสินใจที่จะขอเข้ามานั่งบรรเลงเพลงพร้อมกับร้องเพลงให้กับทางด้านบิลฟังเพื่อเป็นการตอบแทนพอเห็นแบบนี้ทางด้านบิลเขาก็เลยเล่นเพลงโชว์ให้กับทางด้านแฟรงค์ดูซะบ้างและทันทีที่เพลงจบลงเรื่องที่สุดสยิวมันก็เกิดขึ้นเมื่อทางด้านแฟรงค์โผล่ตัวเข้ามาจูบปากของบิลอย่างดูดดื่มก่อนที่เขาจะให้บิลไปทำการอาบน้ำล้างตัวบ้างและเรื่องทุกอย่างหลังจากมื้อเย็นของวันนี้มันก็จบลงบนเตียงนอน แหมทำไปได้และหลังจากค่ำคืนวันนี้พวกคนทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้ด้วยกันมามากกว่า3ปี และภาพก็ตัดมาที่ปี 2010 ซึ่งเช้านี้พวกเขาต่างทะเลาะเถียงกันเป็นบ้าเป็นหลัง เกี่ยวกับการทำความสะอาดและตกแต่งสถานที่รอบๆบ้านของพวกเขาให้มันสวยงามแถมทางด้านแฟรงค์เขาก็ยังพูดบอกกับบิลอีกว่าฉันก็อยากออกตามหาเพื่อนและพาพวกเขามาอยู่กับเราในเมืองที่พวกเรานั้นช่วยกันบูรณะขึ้น แต่ถึงแม้ว่าบิลจะพยายามพูดห้ามแฟรงค์แบบหัวชนฝาแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็พ่ายแพ้กับแฟรงค์ซึ่งนั่นมันจะทำให้พวกเขาได้เจอกับเทสและก็พระเอกซึ่งมันก็แน่นอนล่ะเนื่องจากหลายปีที่ผ่านมาบิลเขาก็ไม่ได้เจอใครมานานแสนนานจึงทำให้มื้อกลางวันของวันนี้เขาก็เลยพกปืนขึ้นมาวางกับอาหารมาเป็นเครื่องเคียงแทนพวกเฟรนช์ฟราย ก่อนที่พระเอกจะพูดบอกกับบิลว่าผมกับเทสก็เป็นพวกคนดีที่สามารถเอาชีวิตรอดมาจากความเลวร้ายและพื้นที่ที่ผมอยู่ในเขตกักกันนั้นมันก็มีสิ่งที่พวกคุณนั้นต้องการฉะนั้นพวกเราก็สามารถช่วยเหลือกันได้และคุณก็ควรเก็บปืนลงจากโต๊ะอาหารได้แล้วซึ่งก่อนที่เทสกับพระเอกจะกลับออกไป ทางด้านแฟรงค์เขาก็พูดบอกกับเทสไป ว่าพวกเราก็ควรใช้รหัสสื่อสารกันเพื่อที่ว่ามันอาจจะมีคนอื่นแอบดักฟังพวกเราจากทางวิทยุสื่อสาร และภาพก็ตัดมาที่ปี 2013 หลังจากที่เช้านี้บิลกับแฟรงค์ก็วิ่งออกกำลังกายยามเช้ากันเสร็จทางด้านแฟรงค์เขาก็พาบิลมาดูสตรอเบอรี่ที่พวกเขานั้นก็ได้เมล็ดพันธุ์จากการแลกสิ่งของกับทางด้านพระเอกกับเทสเอามาปลูกเอาไว้ที่สวนหลังบ้านแต่ทว่าในที่สุดค่ำคืนวันนี้มันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เมื่อมันก็มีคนบางกลุ่มพยายามบุกเข้ามาที่ด้านในแต่ถึงแม้ว่าพวกโจรกลุ่มนี้มันจะถูกกับดักที่บิลนั้นสร้างขึ้นนั้นโจมตีจนไม่สามารถปีนเข้ามาที่ด้านในได้แต่ยังไงบิลเขาก็ต้องตัดสินใจที่ถือปืนไรเฟิลออกไปพร้อมกับส่องยิงกลุ่มโจรพวกนี้ที่ด้านนอกจนในที่สุดแล้วตัวของเขาก็ถูกยิงสวนกลับจนได้รับบาดเจ็บและก่อนที่เขาจะสลบไปเขาก็พยายามพูดบอกกับแฟรงค์ไว้นายนั้นก็รีบวิทยุสื่อสารให้พระเอกรีบมาช่วยดูแลนายต่อจากฉัน และหลังที่แฟรงค์ช่วยทำบาดแผลกับบิลเสร็จและหายกลับมาเป็นปกติแล้วภาพก็ตัดมาที่10 ปีต่อมาในปีปัจจุบันปี 2023 ซึ่งตอนนี้พวกทั้งคู่ก็เริ่มแก่ชราจนแฟรงค์เขาก็ต้องนั่งรถเข็นให้บิลช่วยเข็นพาไปตามที่ต่างๆซึ่งนั่นมันก็รวมถึงส่งแฟรงค์ขึ้นเตียงนอนในทุกๆคืนด้วยเช่นเดียวกัน และพอแฟรงค์เขาก็รู้ว่าเขาก็คงมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกไม่นานเขาก็เลยพูดบอกคนรักของเขาไปว่าผมจะขอทำทุกอย่างกับคุณในวันนี้เป็นวันสุดท้ายให้มันเป็นความทรงจำที่ดีในชีวิตของผม ก่อนที่ผมจะหลับและจากไปในอ้อมแขนของคุณซึ่งพอบิลเขารู้ว่าวันนี้มันก็คงเป็นวันสุดท้ายที่เขานั้นจะได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนที่เขารักเขาตัดสินใจที่เข็นพาแฟรงค์เดินรอบๆหมู่บ้านก่อนที่ทำพิธีแต่งงานเล็กๆสวมแหวนให้กันและกันและค่ำคืนวันนี้ทางด้านบิลเขาก็เลือกที่ทำสเต็กกระต่ายพร้อมกับรินไวน์ชั้นเลิศให้กับทางด้านแฟรงค์แต่สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับบิลในค่ำคืนนี้นั้นนั่นคือการที่เขาต้องทำตามคำขอสุดท้ายของคนรักของเขาซึ่งนั่นก็คือการบดยาจำนวนมากผสมลงในแก้วไวน์ของแฟรงค์เพื่อให้เขานั้นดื่มและหลับไปแบบไม่มีวันฟื้นตื่นขึ้นมาอีกแต่ทว่าทางด้านบิลเขาก็กลับเลือกที่ผสมยาอะไรบางอย่างเอาไว้ในขวดไวน์ตั้งแต่แรกเพื่อหวังจะตายไปพร้อมกับคนรักของเขาก่อนที่ตัวเขานั้นจะพูดบอกกับแฟรงค์ไป ว่าฉันเองก็แก่มากแล้วและนายก็เป็นทั้งชีวิตของฉันก่อนที่เขาทั้งคู่จะจับมือกันพร้อมกับส่งยิ้มให้กันเป็นครั้งสุดท้าย และในช่วงเวลาที่เหลือนี้ทางด้านบิลเขาก็เข็นรถเข็นที่ไปส่งแฟรงค์บนเตียงนอน และภาพก็ตัดมาที่พระเอกซึ่งหลังที่เขาสามารถพาทางด้านเอลลี่ออกเดินทางมาจนถึงบ้านของบิลแล้วก็แฟรงค์แต่พอเดินเข้ามาที่ด้านในบ้านพอเขามองรอบๆบ้านและเห็นว่าจานมื้อค่ำของพวกเขามันก็ถูกวางทิ้งเอาไว้นานหลายวันเขาก็ต้องตกใจก่อนที่ทางด้านเอลลี่เธอจะเห็นจดหมายที่บิลเขาก็พยายามจะเขียนส่งให้พระเอกอ่านพร้อมกับใส่กุญแจรถดอกหนึ่งเอาไว้ที่ด้านในซึ่งรายละเอียดในข้อความจดหมายฉบับนี้มันก็ได้เขียนบอกเอาไว้ว่าถ้าหากเจอและอ่านจดหมายฉบับนี้แล้วคุณก็จงอย่าได้เดินเข้าไปในห้องนอนพร้อมกับเขียนทิ้งท้ายเอาไว้อีกว่าถ้าหากคุณอยากได้อะไรจากที่นี่ก็สามารถเอามันออกไปได้เลยไม่ว่าจะอาวุธหรืออุปกรณ์ทุกอย่างคุณก็จงนำมันเอาไปปกป้องเทสซึ่งพอพระเอกได้อ่านข้อความนี้เขาก็ถึงกับใจสลายเพราะตัวเขานั้นก็ไม่สามารถปกป้องคนที่เขาอยากจะปกป้องได้แถมต้องมาเห็นเธอตายจากไปต่อหน้าต่อตา และหลังที่พระเอกได้กุญแจรถกระบะของบิลมา เขาก็พูดบอกกับเอลลี่ว่าเธอเอาทุกอย่างที่เอาไปได้ใส่กระเป๋าเป้ของเธอออกไปจึงทำให้พวกเขาทั้งคู่ต่างก็ช่วยกันเดินสำรวจทางชั้นใต้ดินและก็พื้นที่ต่างๆภายในบ้านและพอเอลลี่เธอเห็นปืนกระบอกหนึ่งเธอตัดสินใจที่หยิบขโมยปืนกระบอกนั้นออกมาเก็บเอาไว้ใส่กระเป๋าเป้ของเธอ ก่อนที่พวกทั้งคู่จะออกเดินทางด้วยรถกระบะของบิลพร้อมกับฟังเพลงชิลๆจากยุค 80 และเลือกที่ขับรถออกเดินทางมุ่งหน้าเพื่อไปตามหาน้องชายของพระเอกต่อไป และตอนที่ 3 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ